สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน อาจารย์ชื่อดรสุขสวัสดีณัฐวุฒิสิทธิ์ เรียกว่าอโจก็ได้นะครับ สำหรับรายวิชานี้ เราจะมีรหัส ICT สามหนึ่งเจ็ด เรื่องการออกแบบระบบเครือข่าย การติดตั้งและกรณีศึกษาเรามาดูคำอธิบายรายวิชาเรียนวิชานี้กันนะครับ ก็คือนักศึกษาสามารถที่จะดาวน์โหลด แผนแนะนำการเรียนอันนี้นะครับจากใน D-Learning ได้นะครับ โดยที่ ใน เรื่องของรายวิชาเราก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นคำนิยาม ความสำคัญการนำไปใช้งานและคำสั่งพื้นฐานต่างๆนะครับ รายวิชานี้ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจเรื่องของหลักการและทฤษฎีการออกแบบระบบเครือข่าย การติดตั้งและกรณีศึกษาได้นะครับ สามารถอธิบาย ออกแบบ ระบบและก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ด้วยกรณีศึกษาได้ เกณฑ์การพิจารณาคะแนนนะครับก็คะแนนเต็มร้อยพวกเราก็ล็อกอินเข้ามาเรียนใน D-Learning นะครับอันนี้ก็ทำทุกครั้งก็จะได้สิบคะแนน ในแต่ละครั้งก็จะมีแบบฝึกหัดเอาไว้ให้นะครับนอกจากว่าบาง สัปดาห์ที่เราเป็น quiz นะครับอันนั้นก็คือเราก็ไปทำ quiz หรือว่าสัปดาห์สุดท้ายเป็นโครงงานเราก็เข้าไปทำโครงงานแทนนะครับ ข้อแนะนำในการเรียนนะครับก็คือพวกเราก็เรียนผ่านในระบบ นะครับโดยที่เวลาพวกเราไปส่งงานนะพวกเราอย่าเอา ไฟล์งานทั้งไฟล์ไปใส่เอาไว้ใน ครั้งที่ยกตัวอย่างเช่นใน D-Learning ของเรามีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใช่ไหมครับเราก็อย่าเอาทั้งไฟล์ก็คือว่าเซฟไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเพราะว่าระบบมันจะมีเนื้อที่น้อยนะ ให้พวกเราอ่ะเอาไฟล์ที่ทำเสร็จอ่ะ ไปใส่เอาไว้ใน Google Drive ของพวกเราหรือของอาจารย์ที่ทำรอเอาไว้ในครั้งแรกก็ได้แล้วครั้งต่อๆไปก็ไปใช้อยู่ในนั้นล่ะ นะครับแล้วก็ Copy ชื่อไฟล์เฉพาะลิงก์อย่างเดียวนะ ไปแปะเอาไว้ในการส่งการบ้านนะในโครงงานก็คือแปะเฉพาะลิงก์เข้าไปใน D-Learning อ่ะ นะครับแล้วเวลาอาจารย์เข้าไปดูอาจารย์ก็กดลิงก์เข้าไปก็จะเจอไฟล์พวกเราที่ไปเก็บเอาไว้ใน Google Drive แล้วก็ อาจารย์ก็จะมาตรวจ ในแต่ละครั้งให้นะครับแต่อย่าไปโปะทั้งไฟล์นะอาจารย์เน้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาเกิดลบไฟล์พวกเราขึ้นมาเราจะไม่มีไฟล์อันนั้นเอาไว้อ้างอิงว่าเราส่งแล้วนะครับ ในแผนการเรียนนะพวกเราก็แบ่งการเรียนถ้าเกิดใครขยันหน่อยก็เข้ามาดู ล่วงหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยมีเวลามาดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไรอาจารย์เปิดไปถึงนู่นเลยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับแบ่งเป็นสิบห้าครั้ง แล้วก็ในแต่ละครั้งก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทอย่าลืมทำนะทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนทำให้ครบหมดเลยล่ะมีแบบฝึกหัดก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็แนบส่งเข้ามา ใน D-Learning นะครับ เนื้อหาแผนการเรียนใน สิบห้า ครั้งเรามาดูในครั้งแรกอันเนี้ยที่อาจารย์โปะเอาไว้ให้เราใน D-Learning อ่ะนะเราก็จะได้รู้ว่าโอเค แต่ละครั้งเนี่ยพวกเราต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง ไปทำแบบฝึกหัดอะไรบ้าง ใครมีคำถามนะอาจารย์ก็สอนตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยไอ้ตั้งแต่ครั้งแนะนำแผนการเรียนเนี่ยว่าใช้ ChatGPT ยังไงก็คือให้เราลองซ้อมมือด้วยแบบฝึกหัดเลยนะก็คือโปะแล้วก็ถามด้วย ChatGPT แล้วก็ คิดเองด้วยนะ บางทีมันก็หลอกเรานะแชทมันไม่ว่ามันจะถูกไปทั้งหมด เอาไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็ อย่างน้อยก็เป็นผู้ช่วยเรานะทางด้าน เอ ไอ แล้วก็เปิดจาก Google YouTube อ่าหาไม่เจอทั้งหมดทำยังไงดีนะครับ ก็ไลน์มาที่ กลุ่มได้เลยอสร้างกลุ่มเอาไว้แปะ คิว อาร์ Code เอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็ถามมาในกลุ่มนั้น แล้วเดี๋ยวอก็เข้าไปตอบให้นะครับ หรือถ้าเกิดใครจะพบกับอเนาะ เพื่อที่จะมีปัญหาอะไรต่างๆส่วนตัวหรืออะไรไม่สะดวกนอกจากไลน์ส่วนตัว ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพื่อให้เพื่อนๆ ได้เห็นคำถามพวกเราด้วยนะแชร์กัน ก็มาพบอได้ที่ชั้นแปด นะครับ ที่ตึกคณะอาคารห้า นะครับ ก็จะอยู่ ที่คณะนั่นแหละเราก็เข้ามาบอกว่าพบอโจนะครับ เราก็มีอะไรที่เราติด ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนนะก็เข้ามาสอบถามกันได้ อย่าลืมนะครับ ส่งงานทำควิซแบบฝึกหัดต่างๆ ให้ครบหมด ก็ จะได้ A แน่นอนวิชานี้นะเพราะว่าระบบเครือข่ายที่เราเรียนก็คือเราก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่ตื่นนอนนะเปิด Facebook ใช้ Wi-Fi ที่บ้านก็เกี่ยวข้องกับเครือข่ายแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราไอเจนรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะเร็วมากในเรื่องของการเรียนรายวิชาพวกนี้นะครับ ดู Future Trend นะครับในอนาคตต่างๆเนาะจะไปถึงนู่น เจ็ดจี ได้หรือเปล่านะก็ลองดู แล้วก็ในส่วนที่เป็น พวกระบบ ต่างๆ เราก็จะเห็น เอ ไอ เข้ามามากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นของพวกเราก็ควรจะต้องมีความรู้นะครับมีพื้นฐานทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ เอ ไอ เอาไว้นะครับเพราะว่า เราต้องจบไปทำงานเนาะจะต้องไม่ว่าจะแข่งขันกับเพื่อนๆด้วยกันเองยังต้องไปแข่งขันกับ เอ ไอ ในอนาคตด้วย ก็สำหรับในเรื่องของชั่วโมงแรกนะครับแนะนำ แผนการเรียนก็จะมีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปใน D-Learning ใครล็อกอินไม่ได้นะครับก็ไปแจ้งทะเบียนฝั่งวิชาการก็ได้ว่าเรามีติดในเรื่องอะไรนะแล้วก็ถ้ามีคำถามต่างๆเรื่องเรียนดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจงงๆก็ไลน์มาถามอาจารย์นะครับหรือว่าจะมาพบที่ตึกคณะก็ที่ชั้นแปดอาคารห้านะครับก็เวลาออฟฟิศนะครับสวัสดีครับ